เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ เป็น developer แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังทำโครงการใหม่ชื่อว่า Delight อยู่แถวรามอินทรานะคะ ซึ่งก็กำลังจะเปิดตัวต้นปีหน้าค่ะ ก็คือเนื่องจากว่าเราต้องใช้รถทั้งในเรื่องงานแล้วก็เรื่องส่วนตัว ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องอยากให้ รถมันดูสวยงามเป็นธรรมดานะคะ มันจะได้เป็นหน้าเป็นตาให้เราด้วยค่ะ ช่วงสายๆเนี่ยก็ต้องออกไปดูไซต์งาน ซึ่งก็ต้องไปเกือบทุกวันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังเป็นช่วงก่อสร้างอยู่ ซึ่งรถเนี่ย เราก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ เพราะว่า มันก็จะเป็นหน้าเป็นตา แล้วก็ช่วยเสริมบุคลิกภาพให้เราด้วยอะค่ะ ยี่ห้อ Kanzai ในอินเทอร์เน็ต แล้วก็เห็นเพื่อนแชร์ใน Facebook ก็เลยคิดว่าอยากจะไปลองซื้อมาใช้ดู เพราะว่าเหตุผลหนึ่งเนี่ยคือ Kanzai เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามัน ไม่ต้องมาผสมสารอะไรให้มันยุ่งยาก แล้วก็มันก็ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาค่ะ ก็เลยคิดว่า จะลองซื้อมาให้พี่คนขับรถเขาลองใช้ดูก่อนว่ามันดีไหม ก็ ป๊อปว่ามันใช้ง่ายมากเลยนะ คือเห็นพี่คนขับรถเขาทำอ่ะก็ไม่มีอะไรยุ่งยากแป๊บเดียวก็เสร็จอะค่ะ แล้วก็ป๊อปเองก็ได้ไปลองเคลือบดูเหมือนกัน คือมันก็ ใช้ง่ายจริงๆอะค่ะ คือผลลัพธ์ป๊อปก็ค่อนข้างพอใจมากอะค่ะ Perception แรกเลยที่เห็นเลยก็คือ packaging คือ packaging เนี่ยสวย มันทำให้เรารู้สึกเชื่อถือในตัวผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นนาโนซิลิก้าแท้นะคะ ซึ่ง ตรงนี้มันจะมีความละเอียดมากกว่ายี่ห้ออื่นๆในท้องตลาดนะคะ แล้วก็ มันจะช่วย เคลือบรถได้ดีกว่าค่ะ นี้เนี่ยก็มีไอตัว 3D protection นะคะที่จะช่วย ปกป้องสีรถเราจากพวกรอยขีดข่วนหรือว่าน้ำหรือว่ารังสี UV อะค่ะทำให้รถเรามันเป็นเงางามอยู่ตลอดนะคะ น้ำยาตัวนี้ก็คือเริ่มจากว่าเราเห็นใน Facebook ในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ เราลองมาใช้ดูแล้วเนี่ย จากการใช้งานเนี่ยเราก็เห็นเลยว่า ผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับการที่เราไปเสียเงินเป็นหมื่นๆนะคะ คุณเก็บเงินที่ส่วนที่เหลือที่คุณมีอยู่เนี่ยไปใช้กับอย่างอื่นดีกว่า เพราะว่าอันเนี้ยตัวเดียวมันก็คุ้มค่ามากแล้วอะค่ะ คือถ้าจะให้เลือกผลิตภัณฑ์เคลือบแก้วสำหรับการดูแลรถนะคะ สำหรับป๊อปเนี่ยเวลาเนี้ย Kanzai ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดแล้วค่ะ